เบาะแสจากพลเมืองดีทำให้ตำรวจสืบจนขยายผลทราบถึงตัวคนร้าย เป็นมือปืนรับจ้าง ข้ามถิ่นมาลงมือตามออเดอร์สั่งฆ่า
ขณะที่สองคดีเก่าตำรวจแกะรอยได้เพียงภาพสเก็ตของคนร้าย แต่ในคดีล่าสุด คดีนายกสุทน ตำรวจพบเบาะแสบางอย่าง
เราก็เองก็ พยายามประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆนะครับทั้งทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับทางสื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ จนกระทั่งมีประชาชนนะครับที่พบเห็นรถคันดังกล่าวได้แจ้งข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ กับทางเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากเจ้าหน้าที่ก็เลยได้สืบจากทางรถ เข้าเข้าไปยัง ตัวคนร้าย
วันเกิดเหตุพยานยืนยันชัดเจนว่าคนร้ายใช้รถยนต์โตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทองเป็นยานพาหนะในการก่อเหตุและหลบหนี
เราก็เลยไปตรวจสอบตามแหล่งที่เขาแจ้งนะครับก็พบภาพของคนร้ายหนึ่งคน นะครับจากกล้องวงจรปิดกำลังใช้รถอยู่ในขณะนั้นพอดีนะครับก็นำมาสู่การสืบสวนสืบสวนต่อไป
แม้คนร้ายจะใช้ทะเบียนปลอมแต่ก็ซ่อนตัวจากชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่ได้ ตรวจสอบไม่นานตำรวจก็รู้ตัวว่าคนร้ายคือใคร ทั้งสองคนไม่อยู่ในทะเบียนประวัติมือปืนเก่า คาดว่าน่าจะเป็นมือปืนหน้าใหม่ ถึงตอนนี้ตำรวจทราบแล้วว่าคนลงมือยิงนายกสุทนคือนายวิษณุคำชัยนนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นคนจังหวัดชลบุรี เคยมีประวัติครอบครองอาวุธปืนในท้องที่อำเภอบางละมุง ขณะที่คนขับรถคือนายชวลิตใจดีอายุ สี่สิบ ปี เป็นคนจังหวัดสระบุรี ขณะนี้ทั้งสองคนหลบหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ไม่นานผู้ต้องหาก็จนมุม
ด้านด้านหลังนะครับ
สอบสวนเบื้องต้น
ถูกยิงเสียชีวิต
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพ อ้างว่าเป็นมือปืนใหม่
ที่วัด
ไม่สังกัดซุ้ม
เป็นสำนักสงฆ์
และครั้งนี้ได้ค่าจ้างในการสังหารเหยื่อถึง
อะไรนะถ้ำพระธาตุ หมู่สาม
ห้าแสน บาท
ตอนเสียชีวิตอ่ะ คาดเข็มขัดปืนอย่างเหมือน ในจังหวะที่คุณสุทนเผลอ ก็เลยใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงหน้าท่านครับ
โดยนายฤทธิ์เนี่ยเมื่อเราจับกุมได้ก็รับว่าได้รับว่ารับจ้างนะครับงานนี้มาจากอีกคนหนึ่งเราขอสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ซึ่งมูลค่าที่นายฤทธิ์แจ้งไว้ก็ประมาณ ห้าแสน นะครับให้จัดหามือปืนเองหารถหาปืน นะครับ นายชาวลิตก็เลยไป แจ้งเพื่อนนะครับไปเชิญเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อนายนุ นะครับนายนุซึ่งมีพื้นเพอยู่ที่ทางภาคตะวันออก ส่วนอาวุธปืนเนี่ยนายฤทธิ์เป็นคนหามาหลังจากยิงเสร็จก็เอาอาวุธปืนไปไปซุกซ่อนไว้ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรถก็ไปฝากพี่ชายไว้
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ มีชาวบ้านมามุงดูหลายร้อยคน จุดแรกคือจุดที่ผู้ต้องหาทำทีไปคุยกับผู้ตายที่ศาลาไม้ จากนั้นผู้ตายพาเดินดูสถานที่ที่จะสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตักเก้าศอก ช่วงนั้นนายชวลิตแยกตัวไปสตาร์ทเครื่องรถรอ ขณะที่นายวิษณุยืนอยู่ด้านหลังผู้ตาย ห่างสองเมตร และชักปืนยิง ถึงนาทีนี้ผู้ต้องหาให้การซัดทอดถึงผู้จ้างวาน ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ และขณะนี้กำลังหลบหนี ตำรวจได้ออกหมายจับและระดมกำลังติดตามหาตัวมาดำเนินคดีแล้ว ผู้จ้างวานรายนี้จะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่จะไขได้ว่าปมการสังหารของคดีนายกสุทนนี้ เกี่ยวพันกับการล้างแค้นจากการเมืองท้องถิ่นหรือไม่ คำตอบนั้นอาจช่วยคลี่คลายคดีเก่าอีกสองคดีที่ยังมืดมน
พบเบาะแสคนร้าย หรือมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทั้งสามคดี แจ้งมาได้ที่รายการอาชญากรรมหน้าหนึ่ง ทีมงานของเราพร้อมออกไปตีแผ่ทุกเรื่อง เพื่อสร้างสังคมปลอดภัยร่วมกัน สำหรับวันนี้ผมเชนณัฐวัฒน์เปล่งศิริวัฒน์ลาไปก่อน สวัสดีครับ